สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยกับครูภากันต่อนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนแล้วในเรื่องของการอ่านคำในภาษาไทยคำที่มีตัวการันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะคำที่มีตัวการันต์ ในลักษณะของตัวการันต์นะคะ ก็คือมีเป็นเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ ทัณฑฆาตจะบวกกับพยัญชนะจึงจะเรียกว่าตัวการันต์ได้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เครื่องหมายทัณฑฆาตเนี้ยไม่มีพยัญชนะ เราจะเรียกว่าตัวการันต์ไม่ได้นะคะ นี่คือลักษณะของตัวการันต์คือเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ มาดูต่อนะคะ คาบก่อนเราเรียนนะคะ ตัวการันต์นะคะที่มีพยัญชนะตัวเดียว และมีพยัญชนะสองตัวเป็นตัวการันต์นะคะ นี่ลักษณะของตัวการันต์เห็นไหมคะ พยัญชนะตัวไหนที่มีตัวการันต์หมายความว่าตัวนั้นไม่ออกเสียงนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดู ชนิดของตัวการันต์ ชนิดของตัวการันต์มี4ชนิดนะคะ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวเห็นไหมคะ เห็นไหมเช่นยอยักษ์การันต์เนี่ยตัวเดียว ชนิดที่2ก็คือตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะ2ตัว เห็นไหมคะ ตัวทอทหารกับรอเรือ นะคะ ชนิดที่3ก็คือตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะ3ตัว ชนิดที่4ที่เป็นพยัญชนะและสระเห็นไหมคะ ที่เป็นพยัญชนะและสระอยู่ในตัวเดียวกันเห็นไหมคะทอทงสระอิแล้วอิงการันนะคะ ทีนี้เรามาดูการอ่านทบทวนการอ่านก่อนนะคะ ที่เรียนไปแล้ว นะคะทบทวนการอ่านเป็นแถวแนวนอนนะคะ ทุกคนทบทวนก่อน อ่านก่อนว่าที่เราเห็นเนี่ยที่ครูเตรียมคำไว้ให้เนี่ย คำไหนที่มีตัวการันต์บ้างนะคะ ดูแถวที่1นะคะ แนวนอนนะคะ แก้วน้ำ พระอินทร์ บ้านเรือน ไดโนเสาร์ เจอไหมคะ เจอแล้วยังคะ แก้วน้ำมีไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ ตัวการันต์ไม่มี พระอินทร์ เจอแล้วนะคะ ดูพระอินทร์ไหนตัวการันต์ คำว่าพระอินทร์ นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะที่เหลือก็คือทอทหารกับรอเรือใช่ไหมคะเป็นตัวการันหมายความว่าพยัญชนะสองตัวนะคะเป็นตัวการัน เจอแล้วนะคะคำว่าพระอินทร์ผ่านไปต่อไปบ้านเรือนมีไหมคะตัวการันไม่มีนะคะเอาเจออีกนะคะเจออีกคำว่าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์ไม่มีตัวสะกดแต่รอเรือพยัญชนะตัวเดียวเป็นตัวการันนะคะมาดูแถวที่สอง เจอยังคะ วันอาทิตย์ดูไว้นะคะเปรียบเทียบ อารมณ์ วิทยาศาสตร์ เจอไหมคะ นักเรียนเจอแล้วไหมเจอยัง มาดูคำที่หนึ่งนะคะคำว่าวันอาทิตย์มีตัวการันไหมคะมีค่ะก็คือยอยักษ์เป็นตัวการันใช่ไหมคะ ตอเต่าเป็นตัวสะกดนะคะยอยักษ์เป็นตัวการันหมายความว่าพยัญชนะตัวเดียวก็คือยอยักษ์นั่นเองต่อไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบไม่มีนะคะผ่านเลยค่ะมาที่อารมณ์ อารมณ์ก็คือมอม้าเป็นตัวสะกด ตัวการันก็คือ ตอบค่ะ ค่ะนอเดนค่ะ ตัวการันนอเดนตัวเดียวนะคะ ต่อไป วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ตัวสอเสือเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กด เพราะฉะนั้น พยัญชนะอะไรคะเป็นตัวการันต่อค่ะก็คือ ต่อเต่ากับ รอเรือค่ะเห็นไหมคะสังเกตได้ง่ายๆตัวเดียวสองตัวต่อมาค่ะแถวที่สามนะคะ คำว่า ดอกบัว กล้วยหอม เวทมนต์ซื่อสัตย์ เจอยังคะ เจอยังคะ มาดูทีละคำดอกบัวมีไหม ไม่มี กล้วยหอมมีไหมไม่มีต่อมาคำว่า เวทมนต์ เรามาดูเจอแล้วใช่ไหมคะเวทมนต์ คำว่าเวทมนต์ก็คือนอหนูเป็นตัวสะกดที่เหลือก็คือตอเต่ากับรอเรือเป็นตัวการันสองตัวนะคะพยัญชนะสองตัวคือตอเต่ากับรอเรือค่ะต่อไปคำว่าซื่อสัตย์ ตอเต่าเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะแล้วก็ยอยักษ์เป็นตัวการันตัวเดียวค่ะพยัญชนะตัวเดียว ต่อไปนะคะต่อไปมาดูคำว่า ฟันไฟ หอยสัง ก๋วยเตี๋ยว อ๋อคำนี้คำว่าเข้มข้นนั่นเองนะคะไม่เป็นไรเพราะว่าวางไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าไม่มีตัวการันอยู่แล้วนะคะคำว่าเข้มข้นไม่เป็นไรนะคะเรามาดูซิ เรามาดูที่คำไหนฟันไฟก็ไม่มีอ๋อเจอแล้วคำว่าหอยสังนะคะหอยสังงูเป็นตัวสะกด ขอไก่เป็นตัวการันนะคะนอกนั้นก็ไม่มีแล้วก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เข้มข้นไม่มีแล้วค่ะนะคะ ทีนี้เราก็รู้จักสังเกตแล้วว่าไหนมีตัวการัน1ตัวการัน2พยัญชนะ1ตัวพยัญชนะ2ตัวอยู่ตรงไหนอย่างไรนะคะเรารู้จักสังเกตแล้ว ทีนี้เราก็มาเรียนที่เราเรียนวันนี้เราก็มาดูนะคะที่เราเรียนวันนี้ง่ายๆนะคะ ที่เราเรียนวันนี้ก็คือการอ่านตัวการันพยัญชนะ3ตัวครูยกตัวอย่างไม้แบบนี้นะคะครูยกตัวอย่างคำว่า พระลักษณ์ พระลักษณ์เนี่ยเป็นตัวละครอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ใช่ไหมคะ คำว่าพระลักษณ์ ไหนตัวสะกดไหนตัวการัน เราเรียนพยัญชนะ3ตัวที่เป็นตัวการัน นักเรียนดูนะคะคำว่าพระคำว่าลักษณ์ก็คือลออะกอลักก็คือกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะกอไก่เป็นตัวสะกดสอฤษีมอม้านอเดนใช่ไหมคะนอเดนมีตัวการันแล้วแต่ที่เหลืออยู่ก็คือสอฤษีกับมอม้าเหลืออยู่2ตัวนะคะเพราะฉะนั้นที่อยู่2ตัวเนี้ยที่เหลือเนี้ยก็คือตัวการันด้วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นในคำนี้มีพยัญชนะตัวการัน3ตัวค่ะมีสอฤษีมอม้านอเดนนะคะ ต่อไปมาดู สามพยัญชนะ3ตัวแล้วเรามาดูที่เราเรียนวันนี้อีกก็คือการอ่านคำที่มี ตัวการันที่เป็นทั้งพยัญชนะและสระ ทั้งพยัญชนะและสระนะคะดูซิ คำว่า บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ก็คือทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะทอธงเห็นไหมคะมีสระด้วยมีสระอิแล้วก็จึงจะการันเห็นไหมคะมีทั้งพยัญชนะและสระนะคะคำว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เห็นไหมคะเราออกเสียงบริสุทธิ์ไม่สุทธิ นะคะ เราออกเสียงแค่บริสุทธิ์นะคะต่อไปคำต่อไปค่ะคำว่า ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ดูไหนตัวการันคะทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นทอธงสระอิแล้วก็มีการันด้วยเพราะฉะนั้นมีทั้งสระและพยัญชนะเช่นกันนะคะก็คือทอธงสระอิเป็นตัวการันนะคะเป็นพยัญชนะตัวการันต่อไปค่ะคำว่า เปรมปรี เปรมปรี ไหนคะตัวการันอยู่ตรงไหนตัวการันอยู่ตรงนี้ที่โดเด็กสระอิการันใช่ไหมคะ คำว่าปรีไม่มีตัวสะกดนะคำว่าปรีมีมอม้าเป็นตัวสะกด ทีนี้ตัวการันจะอยู่ที่โดเด็กสระอิแล้วก็การันอ่านว่าเปรมปรีไม่อ่านว่าเปรมปรีดิไม่ได้นะคะต้องอ่านว่าเปรมปรีเพราะตรงไหนที่มีตัวการันเราไม่ออกเสียงนะคะต่อไปคำว่า พันข้าว พันข้าวพันข้าวนี้พันธุ์พืชทั้งหลายนะคะเห็นไหมมีสระอุด้วย ทีนี้คำว่าพันมีนอหนูเป็นตัวสะกด มีทอธงสระอุแล้วก็จริงจากการันหมายความว่ามีทั้งพยัญชนะและสระเป็นตัวการันนะคะอยู่ในตัวเดียวกันเลยก็คือพันนะคะคำว่าพัน พันข้าวนะคะ ไม่ยากนะคะให้รู้จักสังเกตที่เราเรียนมาแล้วตั้งแต่ ที่เป็นพยัญชนะที่เป็นตัวการันตัวเดียวพยัญชนะที่เป็นตัวการันสองตัวหรือในคาบนี้ก็คือพยัญชนะที่เป็นตัวการันสามตัวแล้วก็มีทั้ง พยัญชนะและสระนะคะแต่ที่สำคัญนะคะให้รู้จักสังเกตคำ ว่าตัวการันอยู่ตรงไหนที่เราไม่ออกเสียงนะคะถ้ามีตัวการันแล้วเราออกเสียงไม่ได้เห็นไหมคะเราไม่อ่านว่าพันเข้าเราไม่อ่านว่าพันธุอะไรประมาณนี้นะคะลิขสิทธิ์ลิขสิทธิก็ไม่ได้นะคะถ้ามีตัวการันเราก็ไม่ออกเสียงแต่ให้เรารู้จักสังเกตคำนะคะ ไม่ยากทีนี้เรามาดูเป็นข้อความหรือประโยคบ้างนะคะ ทีนี้เราอ่านดูเห็นไหมคะก็บอกว่าให้เราลองอ่านดู สุนัขมี หลากหลายสายพันธุ์ เห็นนะคะ สุนัขมีหลากหลายสายพันธุ์ ไหนคะตัวการันอยู่ตรงไหน พยัญชนะที่เป็นตัวการันอยู่ตรงไหนอยู่คำว่าพันใช่ไหมคะคำว่าพันก็คือนอหนูเป็นตัวสะกดที่ครูบอกแล้วแล้วก็ทอทงมีสระอุแล้วก็การันอยู่ตรงนี้เองนะคะอยู่คำว่าพัน ต่อไปค่ะยักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มากตัวการันอยู่ตรงไหนคะคำไหนคะคำว่ายักษ์ คำว่ายักษ์กอไก่เป็นตัวสะกด สอหรือสีเป็นตัวการันนะคะพยัญชนะตัวเดียว ยักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มากอ้าวทีนี้คำว่าฤทธิ์คำว่าฤทธิ์ก็เป็น คำที่มีตัวการันก็คือทอทหารเป็นตัวสะกดทอทงสระอิแล้วก็ มีการันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มีทั้งพยัญชนะและสระนั่นเองนะคะเอาเรามาดูใน ต่อไปนะคะ ทีนี้ประโยคต่อไปก็บอกว่า เทพเจ้าองค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน เคารพนับถือ เทพเจ้าองค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านเคารพนับถือไหนตัวการันคะหาก่อนเทพเจ้ามีคำว่าอะไรลูกมีคำว่า องค์ใช่ไหมคะ องค์งองูเป็นตัวสะกดคอควายการันก็คือคอควายเป็นพยัญชนะตัวการันนะคะ มีองค์มีอะไรอีกคะสัก มีคำว่าสักกับคำว่าสิทธิ์ก็คือคำว่าสักก็คือกอไก่เป็นตัวสะกดโดเด็กสระอิการันแล้วหมายความว่า มีทั้งพยัญชนะและสระนะคะก็คือโดเด็กสระอิแล้วการันคำว่าสิทธิ์ก็เช่นกันนะคะตัวทอทหารเป็นตัวสะกดแล้วก็ ทอทงสระอิแล้วก็การันนั่นเองมีทั้งพยัญชนะและสระนะคะต่อไป พระลักษณ์ เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ที่ครูบอกแล้วเมื่อกี้เห็นไหมคะพระลักษณ์ คำว่าพระลักษณ์ คำว่าพระรักเราเจอแล้วเมื่อกี้ก็คือกอไก่คำว่าลักษณ์นะลูกกอไก่เป็นตัวสะกดแล้วก็สอฤาษีกับมอม้าแล้วก็นอเดนก็คือ เป็นตัวการันก็คือ3พยัญชนะ3ตัว นะคะในเรื่องรามเกียรติ์รามเกียรติ์ก็เหมือนกันคำว่าเกียรติก็คือมีสระเอียแล้วก็เรือเรือเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะตอเต่าสระอีการันตอเต่าสระอีการันก็คือมีทั้งพยัญชนะและสระนะคะอยู่ในคำเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดู ไม่ยากนะลูกไม่ยากเลยนะคะเราเรียนมาแล้ว ทั้งตัวสะกดตัวพยัญชนะตัวเดียวพยัญชนะ2ตัวแล้วก็พยัญชนะ3ตัวนะคะ มีอะไรอีกลองซิ หาดูซิว่ามีอะไรอีกที่ยังไม่ได้ทำไม่ได้ทบทวนอย่างนั้นนะคะทีนี้มาดู หลังจากที่เราได้อ่านได้ทบทวนไปแล้วนะคะ ทีนี้การเรียนในเรื่องของตัวการันนะคะ ทั้งหมดวันนี้ครบนะคะครบของตัวการพยัญชนะที่มีตัวการันทั้งสระทั้ง พยัญชนะอยู่ในตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นจบแล้วก็ต้องทำงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวการันนะคะ เป็นพยัญชนะ3ตัว และพยัญชนะและสระ หมายความว่าทั้งพยัญชนะและสระเมื่อตะกี้ที่เราเรียนไปนะคะ พร้อมแต่งประโยค ชนิดละ5คำ5ประโยคลงในสมุดภาษาไทย ชนิดละ5คำ5ประโยค หมายความว่าพยัญชนะที่เป็นตัวการัน3ตัว เช่นพระลักษณ์ที่ครูอธิบายเมื่อตะกี้ค่ะ พระลักษณ์3ตัวที่เป็นตัวการันน้องหามาเลย5คำแล้วก็แต่งประโยคข้างๆไปเลยนะคะ แล้วก็ทั้งสระและพยัญชนะ ที่อธิบายไปเมื่อตะกี้นั่นแหละ แล้วเอามาตั้งก็คือ5คำเหมือนกัน แล้วก็5ประโยคเหมือนกันนะคะ ชนิดละ5ประโยค ชนิดละ5คำ เพราะฉะนั้น ป.5 เข้าใจแล้วนะคะ เคยทำงานเยอะแล้ว หมายความว่าน้องต้องแต่งกี่ประโยคคะ น้องต้องหากี่คำคะ รวมกันแล้วหากี่คำคะ อย่างละ5คำกี่คำคะ10คำนะคะ10ประโยค เพราะว่าครูบอกว่า หาชนิดละ5คำ5ประโยคนะคะ ไม่ยากยกตัวอย่างมาให้เยอะแยะน้องสามารถค้นใน คำในพจนานุกรม และเอามาแต่งประโยคได้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ให้รู้จักสังเกตและหา สู้ๆนะคะ เห็นส่งงานมาป.5 นะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ